ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือหยิบเจลแอลกอฮอล์ขึ้นมาค่ะหยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่อยู่บ้านนะคะ ก็ล้างเหมือนกัน ใครที่อยู่ที่ทำงานคุณพ่อคุณแม่ก็ล้างเหมือนกันนะคะ ล้างเหมือนกันปึ๊บ นี่เห็นไหมชัดเจนเลยเจล ของแท้แน่นอนนะคะล้างมือค่ะ ล้างมือค่ะ เจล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  ล้างมือนะคะเมื่อล้างมือเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัด เล่มสีฟ้าขึ้นมารอเลยนะคะเตรียมขึ้นมาไว้เลยนะคะ เพราะว่าในช่วงที่เราจะทำกิจกรรมกันเนี่ย เราจะได้แบบ มีความพร้อมและอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ดินสอยางลบวันนี้ใช้สีนะคะ โอเค ให้เวลาเตรียม1 นาทีนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ คนอื่นเตรียมอุปกรณ์เสร็จหรือยังคะ
ไหนคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะ อย่าเพิ่งเปิดไปหน้าไหนลูก ให้เตรียมขึ้นมาไว้ก่อน ให้เตรียมขึ้นมาไว้ ข้างหน้าตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะทีนี้นะคะเราจะเรียน คุณครูจะแชร์สไลด์ให้นักเรียน ดูเนื้อหาก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนอะไร เดี๋ยวนักเรียนดูสไลด์ตามคุณครูไปเลยนะคะ นักเรียนปิดไมค์เลยนะคะ อย่างที่บอกวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 16 สิงหาเนาะ เห็นสไลด์หรือยังคะ เห็นแล้วเนาะ
ยังไม่เห็น
ยังครับเห็นแล้วครับ
โอเคค่ะเพราะว่า
เห็นแล้วค่ะ
โอเค อินเทอร์เน็ตไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ใหม่นะคะ นั่นก็คือเรื่องของ การวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราว การวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนของวันนี้ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้ว นักเรียนจะต้องทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือนักเรียน จะต้องสามารถอธิบายนะคะ อธิบายขั้นตอนต่างๆของการวาดภาพ ระบายสีนะคะ เกี่ยวกับการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนะคะ นักเรียนจะต้องอธิบายให้ได้ว่ามันมีขั้นตอนยังไง ขั้นตอนที่1คืออะไร 2คืออะไร 3คืออะไรนะคะ นักเรียนจะต้องอธิบายให้ได้ 2 ก็คือนักเรียนสามารถวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของฉันได้ วาดภาพเกี่ยวกับเพื่อนเราได้ วาดภาพเกี่ยวกับตัวเองได้นะคะ สามารถถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ได้ อันนี้คือถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนักเรียนต้องมารู้จักความหมายก่อนนะคะ อย่างที่บอกวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวใช่ไหมคะ ความหมายของคำนี้ก็คือการวาดภาพที่มีเนื้อหานะคะเนื้อหาในภาพวาดจะต้องเป็นเนื้อหาที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะเป็นเนื้อหาที่เกิดขึ้นจริงๆ กับชีวิตของเรานะคะยกตัวอย่างเช่น เอางี้ดีกว่านักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะในห้อง หนูลอง เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆที่หนูประทับใจมาหนึ่งเรื่องสั้นๆให้เพื่อนฟังหน่อยลูก ขอสุ่มได้ไหมขอสุ่มไตเติ้ลก็แล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ไตเติ้ลคุณครูอยากทราบเรื่องราว สักหนึ่งเรื่องที่หนูประทับใจมากที่สุด
หนูจ๋าวาดบ้าน
คืออะไรคะ
หมูแล้วก็ไม้แบต ก็ได้ไม้แบต
อะไรที่หนูประทับใจมากที่สุด คืออะไรคะ ไตเติ้ลลองเล่าให้คุณครูฟังสิสั้นๆไม่ต้องยาวเลยสั้นๆเลยค่ะ
ผมคิดไม่ออกครับ
คิดไม่ออกอ้าว ใครคิดออกคะ
หนูมีค่ะ
หนูมีพลอยชมพูมีนะคะลองเล่าให้คุณครูฟังแล้วก็เพื่อนๆฟังสิลูก เรื่องราวที่เราประทับใจมากที่สุดเป็นเรื่องราวที่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ นานๆทีเกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเงี้ยแล้วเราประทับใจ คืออะไรคะ
ข้อความที่เราประทับใจใช่ไหมคะ ข้อความที่หนูประทับใจที่สุดก็คือการตีแบดค่ะ
อ๋อการตีแบดเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ตีแล้วเหรอคะ หรือว่ายังไงคะ
ได้ตีค่ะ ตีตอนเย็นหลังเลิกเรียนค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นความประทับใจนะคะก็คือได้ตีแบดกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะใช่ไหมคะอ๋ออันนี้เป็นความประทับใจนะคะอ่ะไหนใครมีเรื่องราวประทับใจที่เราแบบว่า
ค่ะ
เราไม่ได้ทำนานเราเคยไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็ได้ ครั้งเดียวอย่างเงี้ยในชีวิตแล้วเราเกิดความประทับใจมากมีไหมคะ
หนูค่ะ
หนู
หนูค่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวขอกระตังใช่ไหมคะกระตังก่อนนะคะกระตัง
ใช่ค่ะ
กระตังมีความประทับใจเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะ
วันนี้เวลาหนู เวลาวันเกิดคุณตากับคุณยายจะชอบซื้อของขวัญให้หนูใช่ไหมหนูอ่ะ
อืม
หนูเคยบอกคุณตาคุณยายว่าหนูอยากได้เซิร์ฟสเก็ตแล้ว
อืมค่ะ
เขาก็เลยให้หนูจริงๆแล้วหนูเล่น แล้วก็มีล้มบ้างแต่หนูว่าหนูประทับใจเพราะว่าหนูเล่นเป็น
อืม อืมความประทับใจก็คือแบบ เล่นเป็นเล่นได้นะคะโอ้สุดยอดเลยค่ะก็คือประทับใจที่คุณตาคุณยายใช่ไหมคะซื้อให้เสร็จแล้วก็ได้ไปฝึก
ใช่แล้วเราก็เล่นเป็น
อืมนี่คือความประทับใจของกระตังนะคะในใครมีความประทับใจอีกคะ อ่ะอีกขออีกหนึ่งคนค่ะไหนคะ หนูคนไหนเอ่ย อืมคาเบลเหรอคะ ใช่ไหมเห็นยกมือ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะคาเบลมีความประทับใจเรื่องอะไรคะ
หนู เคยเล่น โรลเลอร์เบลดแล้ว หน
อืมู
บางครั้งหนูก็ล้มบ้างแล้วก็ไม่เคยล้ม แล้วหนูเล่นไปเล่นมาก็ฝึกเป็นละ
ตอนนี้คือเก่งแล้วใช่ไหมคะเล่นเก่งแล้วใช่ไหมคะอ๋อเล่นเป็นเล่นเก่งแล้วอันนี้ก็คือความประทับใจของคาเบลนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนะคะนี่แหละค่ะคือเรื่องจริงนะคะที่เกิดขึ้นกับเราจริงๆฉะนั้นนะคะอันนี้นะคะเรื่องที่เราเล่ามานี่แหละ เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวจริงๆที่ออกมาจากอดีตนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะไม่ใช่ตอนนี้นะไม่ใช่ตอนนี้ก็คืออดีตที่นานมาแล้วหรือว่าเพิ่งเคยเกิดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความประทับใจหรือความไม่ประทับใจอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคย ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะคะแล้วเราก็มาถ่ายทอดผ่านรูปภาพผ่านคำพูดให้เพื่อนๆให้คุณครูฟังนะคะอันนี้คือความหมายของการถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นนะคะคุณครูขอทดสอบนักเรียนหน่อยแล้วกัน คุณครูมีภาพ
คุณครู
คุณครูมี
น้ำ
คะได้ค่ะคุณครูมีภาพบรรยากาศนะคะเรื่องราวต่างๆนะคะให้นักเรียนทายก่อนอื่นนักเรียนต้องรู้ก่อนว่า ภาพเหล่านี้มันน่าจะเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะ มากันที่ภาพแรกเลยค่ะ ภาพแรกนักเรียนคิดว่าภาพนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ให้ทุกคนช่วยกันดูลูก
วัดวันสงกรานต์ค่ะ
ค่ะ วันสงกรานต์ค่ะ วันสงกรานต์ค่ะ
วัด วันสงกรานต์
วัดวัน
วัน
วัด
สงกรานต์
สงกรานต์ค่ะ
โอเครวมแล้วนะคะรวม โอเคค่ะคราวนี้นะคะรวมกันแล้วเนี่ยภาพเนี้ยประเพ คุณครูเฉลย วัดวันสงกรานต์นะคะรวมกันแล้วนะคะเขาเรียกว่าประเพณีนะคะคุณครูก็จะถามนักเรียนเฉลยแล้วก็เลยเฉลยเลยนะคะเป็นภาพประเพณีนะคะ มีวัดมีวันสงกรานต์มีการส่งน้ำเห็นไหมคะส่งน้ำพระแล้วก็มีการเล่นน้ำกันนะคะ ภาพเหล่านี้ถ้าเราพูดในความหมายกว้างๆนะคะกว้างๆก็คือเป็นการถ่ายทอด เรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ มาลองดูภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
ครอบครัวค่ะ
Family ค่ะ
ครอบครัวค่ะ
ภาพนี้นะคะ ถูกต้องค่ะ
Family
แต่ว่าให้เจาะจงลงไปนิดนึงก็คือภาพนี้เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับ บุคคลในครอบครัวหรือว่าคนในครอบครัวหรือจะพูดว่าครอบครัวของฉันก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้ ภาพนี้ เป็นภาพของ มีทุ่งนาอะไรอีกคะ มีทุ่งนา มีอะไรอีกคะ
บ้าน
บ้านอ่ะแล้วรวมๆแล้วภาพเนี้ย
บ้านนา
เราจะตั้ง
บ้านนาเหรอ
รวมๆแล้วเราจะเรียกชื่อนี้ว่าอะไรคะภาพนี้
บ้านนา
ไร่นาค่ะ
ตั้งชื่อว่าอะไรไร่นา
ไร่นาค่ะ
อะไรอีกคะ
นานาค่ะ
อ่ะโอเคภาพนี้เป็นภาพที่
ไร่สวนค่ะ
นักเรียนหลายคนอาจจะทายไม่ถูกนะคะ ภาพนี้เป็นภาพธรรมชาติจริงไหมคะ
บ้าน
อ่ะภาพนี้เป็นภาพเรื่องราวนะคะวาดภาพเรื่องราวเกี่ยวกับทิวทัศน์ธรรมชาติต่างๆนะคะเป็นภาพวาดทิวทัศน์ภาพวาดธรรมชาติ
นา
ภาพวาดสิ่งแวดล้อมต่างๆนานานะคะรวมอยู่ในคำว่าทิวทัศน์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้หมดใช้ได้หมดนะคะ อ่ะต่อไปภาพนี้เป็นภาพวาดของอะไรคะเป็นเรื่องราวของอะไรคะ
สุนัขค่ะ
น้องหมา
สุนัข
ค่ะ
สุนัข
ค่ะ
เรื่องราวของสัตว์
สุนัขค่ะ
สุนัขค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เรื่องราวของ
เรื่องราว
สุนัข
สัตว์
ของ
เป็น
ค่ะสัตว์
สุนัขเป็นสัตว์อะไรคะ คุณครูถามก่อน สุนัขเป็นสัตว์อะไรลูก
เป็นสัตว์ เลี้ยงลูกด้วยนม
สัตว์น่ารักค่ะ ถ้าเป็นตัวเล็กๆจะน่ารักค่ะ
ประเภทของสุนัข
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือเปล่าคะ
สัตว์เลี้ยง
ถูกต้องใครตอบเมื่อกี้ ถูกต้องค่ะ
ผมครับไตเติ้ล
ทั้งเป็นสัตว์ดูเลี้ยงลูกด้วยนมถูกค่ะ
คุณครูครับ
แล้วก็เป็นสัตว์น่ารักก็ถูกค่ะ
ออกลูกเป็นตัวด้วยครับสุนัข
ครับใช่ครับแน่นอนสุนัขเราจะไม่ออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมคะนะอ่ะสุนัขนะคะ เป็นภาพ
เป็นไก่ที่
เรื่องราวของสัตว์เลี้ยงนะคะ
ออกลูกด้วยไข่
สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะไม่ใช่สัตว์ป่าเนาะถ้าสัตว์ป่าก็จะเป็นพวกสุนัขจิ้งจอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะภาพวาดนี้ก็คือเป็นถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงซึ่งเราเนี่ยก็มีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายนะคะที่ไม่ใช่สุนัขด้วยอันนี้เป็นการ บอกชื่อในภาพกว้างอะลูกเราไม่ได้เจาะจงเข้าใจไหมคะเราไม่ได้เจาะจงแต่เราบอกชื่อในภาพกว้าง นะคะต่อไปอันนี้เป็นภาพวาดของอะไรคะ
ไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์ค่ะ
อันนี้เจาะจง
ไดโนเสา
หรือ
ร์ค่ะ
ถูกต้องค่ะอันนี้เป็นภาพที่เขาถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์หรือพูดง่ายๆว่า
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือเปล่า
สัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะอ่ะภาพเมื่อกี้นะคะสิ่ง
ไดโนเสาร์
ค่ะ ภาพเมื่อกี้ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูค่ะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะรวมถึงไดโนเสาร์ด้วยไดโนเสาร์มีจริงไหมคะ
ใช่ครับมีจริง
มีจริงไหมคะ มี
แต่
จริง
จริง
สูญพันธุ์ไปแล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว
แต่สูญพันธุ์ไปแล้วเขาก็เลย
สูญ
ใช่
ทำเป็น
พันธุ์ไปแล้วไงคะ
ค่ะ สิ่งที่ บ่งบอกว่าไดโนเสาร์มีจริงคืออะไรคะ คืออะไรคะ
ฟอสซิลครับ
ฟอสซิล
ฟอสซิลไดโนเสาร์ค่ะ
ใช่ค่ะ ทำให้เรารู้นะคะว่ามีไดโนเสาร์จริงๆ
ฟอสซิล ชนิดไดโนเสาร์ต่างๆ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องหลอกเด็กนะ ก็คือเขาอ่ะเคยเกิดขึ้นเคยมี
อ่า
มีจริง
จริงๆ ใช่ค่ะ
หนูรู้นานแล้วค่ะ
โอเค หลายคนติดตามใช่ไหมคะ
แต่เขาสูญพันธุ์ไปแล้วเราเกิดไม่ทัน
มีตั้งแต่ยุคหินแล้วครับ
ใช่ค่ะ เราเกิดไม่ทัน เราก็เลยไม่เห็น
หนูชอบดูมากเลยในการ์ตูน
นะคะ ทีนี้นะคะ เรามารู้จักขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเราปิดไมค์ก่อนแป๊บหนึ่ง
คิดออกว่า
ทีนี้
ที่จะวาด
อันนี้นักเรียนจำให้ดีนะคะ ขั้นตอนในการวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวมีทั้งหมด 3 ขั้นตอน ดังนี้ 1 คือการคิดหัวเรื่องก่อนที่จะวาดนะคะ เราต้องมี เรื่องที่เราจะวาดในหัวก่อนว่าฉันเนี่ยจะวาดอะไรนะคะ เป็นอันดับแรก ต่อไปขั้นตอนที่2ก็คือการลงมือร่างภาพค่ะ ร่างภาพหรือวาดภาพใส่กระดาษนั่นเอง แต่ต้องวาดให้สอดคล้องกับเรื่องที่เราตั้งไว้เช่น วันนี้ฉันจะตั้งชื่อเรื่องว่าสัตว์ป่า แต่ ไปวาดสัตว์เลี้ยงในบ้านอย่างเงี้ย มันก็ไม่คล้องสอดคล้องกันเลยนะคะ ก็ผิดแล้วนะคะ ฉะนั้นต้องวาดภาพให้สอดคล้องกับชื่อเรื่องของตัวเองด้วย ต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่3กำหนดวิธีการระบายสี ก็คือให้เรากำหนดว่าเราจะเลือกสีอะไรในการระบาย เช่น สีไม้ สีน้ำ สีโปสเตอร์ สีเทียนก็แล้วแต่นักเรียนนะคะสรุปแล้วขั้นตอนการวาดภาพระบายสี มีแค่ 3 ขั้นตอนคือ 1 ตั้งชื่อเรื่อง 2 ร่างภาพหรือวาดภาพให้สอดคล้องกับเรื่องที่เราเลือก 3 กำหนดวิธีการระบายสี เราจะระบายด้วยสีอะไรให้กำหนดให้เรียบร้อยนะคะ
คุณครูคะ วาดลงในสมุดเหรอคะ
อะไรนะคะ
วาดลงในสมุดเหรอคะ
อ๋อยังค่ะ ยังไม่สั่งนะคะ แป๊บหนึ่งอันนี้สอนอยู่ลูก ต่อไปค่ะ ต่อไปสัปดาห์หน้านะคะ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ เราจะ ทำกิจกรรมในสัปดาห์หน้านะคะ อุปกรณ์มีอยู่ 4 ชิ้นดังนี้ 1 คือกระดาษวาดภาพ 1 แผ่น นะคะ 2 คือดินสอนักเรียนมีอยู่แล้วนะคะ 3 คือยางลบนักเรียนก็มีอยู่แล้วนะคะ 4 ก็คือสี สีนี้นักเรียนจะระบายอะไรให้นักเรียนเตรียมเองเลยนะคะ เช่น สีไม้นักเรียนก็เตรียมมา สีเทียนนักเรียนอยากเปลี่ยนเป็นสีเทียนก็ได้นะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเราจะวาดใส่กระดาษวาดภาพ สีน้ำก็ได้ สีโปสเตอร์ก็ได้นะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาทำกิจกรรมเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อย 4 อย่างตามนี้นะคะ ถ้าใครไม่ทันก็ capture ไว้นะคะ หน้านี้นะคะเนาะ
ครับคุณครูให้วาดอะไรเหรอครับ
สำหรับ ยังไม่สั่งครับวันนี้แหละครับ จะถึงแล้วลูก ทีนี้นะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมฝึกฝนในวันนี้ กิจกรรมฝึกฝนในวันนี้นะคะ มีหัวข้อให้นะคะ ไม่ใช่ให้นักเรียน วาดตามใจชอบนะคะ กิจกรรมฝึกฝนในวันนี้ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 25 ค่ะ นี้นะคะ
คุณครูครับเล่มอะไรครับ
เล่มนี้ค่ะสีฟ้าค่ะ กิจกรรมฝึกฝนในวันนี้นะคะ เปิดไปที่หน้า 25 ก่อน แล้วหนูจะเห็นอะไร หนูจะเห็นความว่างเปล่าค่ะ หนูจะเห็นความว่างเปล่าค่ะ หนูจะเห็นแค่สี่เหลี่ยมความว่างเปล่า
หนูเห็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ
ใช่ค่ะ ฟังคำสั่งนะคะ ในหน้าที่ 25 ให้นักเรียนวาดภาพ เพื่ออะไร เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆ ในหัวข้อครอบครัวของฉันนะคะ วาดใส่นี้ลูก ครอบครัวของฉันวาดใส่นี้ แล้วก็เขียนคำอธิบายใต้ภาพให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูขอ อธิบายนิดนึง วาดภาพครอบครัวของฉันวาดอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนอันดับแรกให้หนูไปสังเกต ครอบครัวของฉันมีกี่คน คิดก่อน ครอบครัวของฉันมี4คน มีใครบ้าง มีคุณพ่อคุณแม่ มีฉันมีน้องสมมุตินะคะ มี4คนสมมุติเนาะ ให้หนูเนี่ยไปสังเกตก่อนว่าเอ๊ะคุณพ่อเนี่ย มีรูปร่างเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงผมสั้นผมยาว คุณแม่มีรูปร่างยังไง ทรงผมเป็นยังไงนะ
คุณลูกค้าไม่วาดลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เมื่อหนูสังเกตเสร็จแล้วให้หนูวาดลงนะคะ ตามความเป็นจริงนะคะ ตามความเป็นจริงเนาะให้หนูถ่ายทอดครอบครัวของตัวเองนะคะ เอาจริงๆเลยตามความเป็นจริงเลย เช่น นักเรียนมีทรงผมสมมุติเนาะเหมือนคาเบลอย่างเงี้ยค่ะ มีหน้าม้า หนูก็ต้องวาดตัวเองมีหน้าม้านะคะ ไตเติ้ลผมตั้งขึ้น หนูก็ต้องวาดตัวเองแบบผมตั้งขึ้นหน้าเป็นรูปวงรีหรือหน้ารูปไข่เนี่ย ลองไปสำรวจตัวเองนะคะ ลองไปสังเกตตัวเอง สังเกตครอบครัวแล้วก็วาดลงไปนะคะ ก็คือเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวจริงๆของตัวเองนะคะ ในหัวข้อครอบครัวของฉันถ้าพร้อมแล้วลงมือทำเลยค่ะ